You in the middle. You in the middle.
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมช่องตัวป่วนสายปั่น Channel เนาะครับผมมาวันนี้มาอยู่กับยูฟ่าหกห้าหกอีกเซนเคยครับผมมา วันนี้จะพามาอยู่กับเจ้าหนูโชคลาภเนาะโอเคมา วันนี้จะเป็นจังไหนครับเจ้าหนูโชคลาภครับจะให้โชคเราไหมครับผมมาทุนสามพันครับมาปรับ bet ไปเลย หนูโชคลาภครับผม bet ร้อยครับแปดสิบครั้งรัวๆไป ดอกแรกก็ว่ายังไงล่ะเงียบจ้อยไหมไม่เงียบครับดอกแรกได้มาหกร้อยสวยงามพระรามแปด จัดมาดิครับจัดมาดิครับขอเน้นๆอ้าวยังไงยังไงเออมาดิครับกระโดดเลี้ยวหนูโดดหนูโดด อือหือเกือบไปครับ เต็มหน้าไหมเต็มหน้าไหมโอ้โหน่าเสียดายครับ จะได้คูณสิบกับบ่ได้เนาะ ปาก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 ขอตัวแพงตัวแพงกระโดดอีกไหม น่าเสียดายครับ ปากโอ้โหตัวแพงตัวแพง กระโดดดีครับโอ้โหสองทีติดติดเลยครับผม จัดมาดิครับตัวแพงไหมตัวแพงตัวแพงมาไหม โอ้โหเออประทัดมาเต็มเต็มหน้า ไม่โดนเลยครับ อ้าวยังไงอ่างเปาครับโอ้โหแบบนี้ครับรางวัลก้อนโตเลยครับ สวยงามพระรามแปด สองพันห้าพันเลยครับโอ้โห ตัวจัดครับสามพันได้มาเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบแล้ว จัดมารัวๆครับกระโดดมาอีกไหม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 โอ้โหไหลไหล ปรับ bet จักหน่อยครับ bet ห้าสิบไปสามสิบครั้ง ปาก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  อ่ะรางวัลก้อนโตอีกเถอะนา ของมันดีจริงๆ ไปแล้วครับสองพันครับรางวัลเมกะ จัดมาแปดพันกว่าแล้ว ได้มาอีกห้าร้อย ปากปากโอ้โหตัวเพลงครับ ตัวเพลงตัวเพลงมาไหม ได้ห้าสิบคืนทุน ยังไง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  ประทัดเออมาร้อยห้าสิบก็เอา ขอตัวเพลงเน้นๆตัวเพลงตัวเพลง ไหลกระโดดสักทีนะแม่ ตอนนี้เราแปดพันแล้วครับกำไรเน้นๆครับผมทุนสามพันครับตอนนี้ได้มาแปดพันกว่ากำไรห้าพันละ สวยงามพระรามแปดกันเลยเชียว จัดมาเงาเงา เงาเงาไหมโอ้โหส้มเออโอ้โห ขอเน้นๆขอเน้นๆขอเน้นเน้นเน้นไหมเน้นไม่เน้นเน้นไม่เน้นกระโดดโดดดิครับ มาครับ ดอก ทีนี้เป็นยังไงมาลุ้นกันครับส้ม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 ไม่โดน มาขอสักหน่อยเนี่ย ขอคูณสิบ ขอเต็มเต็มหน้า ขอเต็มเต็มหน้าเต็มเต็มหน้าเต็มเต็มหน้าโอ้โหได้แค่นี้ ห้าร้อยสี่สิบครับ ตัวเดียวตัวสุดท้ายกับบโดนเนาะ ไปเงาๆเลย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  โอ้โหไหลคิดว่าแต่โดด โปก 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 โอ้โห สุดแรงลุ้นแล้วครับผมตอนนี้ก็โอเคจัดไป กำไรห้าพันก็พอแล้วครับผมไปต่อไม่ไหวครับเดี๋ยวมาซีเมิร์ดเนาะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็กำไรห้าพันก็น่าจะพอแล้วครับโอเคครับขอบคุณครับ